สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง City Girl Channel เอ๊ะ
เอ๊ะ
ฟอยเปลี่ยนไป
<laughs>
วันนี้นะคะ น้องฟอยไม่ว่าง แต่จะพาลูกสาวอีกคนมาจัดกระดูก เพราะเกิดปัญหาที่ว่าปวดหลังเรื้อรังมานานนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณหมอตรวจก่อนว่าควรจัดกระดูกไหมนะคะ เพราะว่าในเคสนี้ต่างจากเคสของน้องฟอย เพราะน้องฟอยเนี่ยที่มาคราวนั้นคือนั่งอยู่ที่โต๊ะออฟฟิศนานมากแต่ในแต่ละวัน นั่งนานจนปวด ปวดจนร้าวขึ้นหัวไหล่จนร้าวขึ้น ด้านเนี้ยค่ะ ปวดไปหมดเลย จนรู้สึก ทรมานถึงได้มาจัด แต่ในเคสของพี่สาวเนี่ย ลูกสาวคนโตเนี่ย เขาเกิดจากการที่เขาทำงานยืนนานเดินมาก แทบจะไม่ได้นั่งเลย ตรงข้ามกันอย่างโดยสิ้นเชิง แล้วก็เลยมีอาการ ปวดหลังเรื้อรังนะคะ พอได้หยุดพักผ่อนก็จะทุเลาลง แต่พอไปทำงานอีกก็จะเกิดอาการแบบนี้อีก ก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาปรึกษาหมอดูที่เดิมค่ะ จินฝูค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างในนะคะ อ่าวันนี้มาตามนัด <laughs> มาตามนัด
มาตามนัด
กว่าจะได้กว่าจะได้มา
กว่าจะได้เจอกัน
คราวนั้นคุณหมอก็โยนเออ
เอาเรื่องอยู่ อ่ะ
อ่าบอกอาการคุณหมอเดี๋ยวคุณมา
ขอลายเซ็นค่ะ
ยิ่งกว่าเซเลบอีกนะเนี่ย
อืมเราเป็นคนดังเราต้องขอลายเซ็น
<laughs> ตอบหมดเลยไหมคะ
ขอหมดเลยค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุณอะไรคะ
เคส เฟรม
โอเค
เฟรมนี่ก็ต่างจากฟอยล์โดยสิ้นเชิงเลยนะ เพราะว่าอันนี้ยืนเยอะเดินเยอะ
อ่าฮะ
แทบไม่ได้นั่งเลย
สายเดิน
แล้วก็เลยปวดหลัง
อื
ปวดหลังมาก
ม
แต่พอที่ได้พักวันหยุดก็จะเบาลงหน่อย พอกลับไปทำงานก็เหมือนเดิมอีก
กลับมาอีกแล้ว
ค่ะ
ต้องดูสรีระตอนนั่งตอนยืนเดินด้วยค่ะว่า
อ่าใช่ใช่
เดินเท่ากันไหมนั่งพอดีกันไหมสองข้าง
อ่า อ๋ออ๋อ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าขาเท่ากันไหม
เดี๋ยวได้ดูกัน เดี๋ยวจะให้เดินเป็นนางแบบแคทวอล์ก
<laughs> โอ้ยลืมทักวันนี้ผมคุณหมอสวย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
หัวฟูเลยเนี่ยแต่เช้า
โอ้ดีจัง
คือปวดหลังช่วงไหนของหลังเอ่ย
เออตั้งแต่ช่วงกลางจนมาจนถึงช่วงล่างอะค่ะ
กลางหลังเลยหรือขอบ ขอบกางเกงเลยไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เคยอุบัติเหตุล้มหรือผ่าตัดใช่ไหมเอ่ย
มีแค่ตรงข้อเท้าอะค่ะไม่น่าจะเกี่ยวกัน
ข้อเท้าเป็นอะไรเอ่ย
เอ็นฉีกค่ะ
ข้อเท้าข้างไหนคะ
ข้างขวา
ฉีกนานแล้วหรือยังคะที่เคยเป็น
สามสามปีนะที่ผ่าตัด
สี่ปีกว่า
อ่าอ่า
เพราะบางทีเวลาเราผ่าตัดแล้วอะค่ะ กล้ามเนื้อเวลาเราเดินสองข้างอะด้วยความผ่าตัดมันอาจจะแรงไม่เท่ากัน
อ๋อ
เดี๋ยวจะได้ปรับให้
อาการป่วย
เพราะว่าถ้าน้ำหนักลงไม่เท่ากันมันก็ส่งผลต่อปวดหลัง
อัน ลงโรคประจำตัวปวดหลังถึงอาการป่วย
เขียนใหม่ได้
ตอนที่คุณหมอพูดน่ะถูก เพราะว่าการเดินไม่เหมือนเดิม
เพราะพอมันเจ็บอะคนมันเจ็บมันจะแหยงอะค่ะไม่อยากไม่อยากจะ
มันจ
ค่ะ
ลงเต็มขา
ะทิ้งน้ำหนักอีกข้างใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
มีช่วงที่ปวดเยอะๆอะค่ะจู่ๆมันปวดเหมือนช็อตอะค่ะขึ้นมากลางหลังอะค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
พอปวดถึงครึ่งกลางหลังอะปุ๊บจะเอี้ยวตัวลุกขึ้นมาปุ๊บมันค่อนข้างลำบากค่ะก็เลยนอนอยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งอะค่ะ
เหตุเหตุการณ์นี้เมื่อไหร่เอ่ยที่มันแป๊บ
ประมาณช่วงเอ่อเกือบกลางเดือนที่แล้วอะค่ะที่บอกว่ามันเป็นเยอะขึ้นนะคะก็เลยตัดสินใจนอนอยู่บนเตียงสักครู่หนึ่งก่อน
อืม
ให้อาการมันทุเลาลงพอ action แรกก็เลยเอาถุงน้ำร้อนประคบหลัง
ให้เส้นมันยืดค่ะ
ความดันต่ำจริงเดี๋ยวไอไอการนอนที่ไม่สม่ำเสมอด้วยนะเพราะแต่ละประเทศแต่ละวันนั้น
โอ้เหวี่ยงเลยค่ะใช่มันจะกระทบเรื่องการนอนหลับเรื่องฮอร์โมน
อาหารด้วยใช่ไหม
โอ้โหกินปกติไหมอยากอาหารเหมือนเดิมไหมหรือว่าน้อยลง
มันเขาเรียกพออยู่บนเครื่องอะค่ะพอมันไม่มีเวลาก็คือไม่มีเวลากินเลยแม้กระทั่งน้ำอย่างช่วงล่าสุดก็คือบินติดต่อกันจนจะวืดอะค่ะ
อืมอืม อ
หน้ามันหน้ามืดวันนั้นคือแขนขาชาค่ะอาการแข
ื ม
อืม
นขาชาแล้วก็วืด
ชาด้วย
เพิ่งเกิดก่อนไฟล์กทม
แล้วเอาแม่แล้ว
ช่วงที่นอนหลับไม่ค่อยสนิทไม่ได้กินข้าวด้วยมันเลยเริ่มชาด้วยไหม
ไม่นะคะไม่รู้สึกชาตอนช่วงนอนแต่มีความรู้สึกเหมือนพอเหนื่อยปุ๊บมันก็ไม่ใช่ว่าจะนอนได้ทันทีมาทุกเดือนนะคะแต่ว่าไม่ได้มาทีหลายวันนะคะ
น้อยไหม สองสามวันก็
ใช่ค่ะตอนเรา
หมดแล้ว ฝังเข็มวันนี้จะได้บำรุงเลือดให้ด้วยเบาจริง
เบามาก
หมายถึงเลือดไม่ไม่ค่อยเข้มข้นหรือยังไงฮะ
คนตุรกีอะ เออจังหวะการเต้นเบาค่ะ
อ๋อ
อ่าฮะเราปลายลิ้นแดงนิดนึงนอนไม่พอแหละ
กินนอนไม่เป็นเวลาเวลานะ
ปลายลิ้น ปลายลิ้นจะเป็นตำแหน่งของหัวใจถ้าเกิดว่าหัวใจทำงานหนักเช่นนอนดึกหรือว่านอนไม่พอ
ค่ะ
หลับไม่ค่อยลึกปลายลิ้นมันจะแดงนิดนึง
อ่านอนยากเป็นคนหลังๆนี่คือนอนยากมากขึ้นนะคะ
ฝังเข็มฝังเข็มค่ะรอบนี้
วันนี้คุณหมอฝังเข็มให้ก่อนใช่ไหมลองเช็คดูก่อนนะก่อนจัดกระดูกใช่ไหม
ว่าสภาพเป็นยังไง
อ่า อ่าเพราะเลือดลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือ ความดันต่ำ
อ๋อ
แล้วก็ ชีพจรเบามาก
อ๋อ
แล้วก็มันเกิดมันเป็นอาการสะสมที่ นอนนอนน้อยกินอาหารไม่เพียงพอ
อ๋อ
ก็เลยกระทบกันหมด
โอเค นี่จะเตรียมโดนฝังเข็ม ฝังเพื่อ เอ่อการไหลเวียนของโลหิตที่ดีขึ้น
ใช่เพราะว่า
นะคะ น้องเฟรมเคยมีประสบการณ์การฝังเข็มไหม
เคยจ้ะเคยเคยฝังตอนประสบอุบัติเหตุช่วงหนึ่งเรื่องข้อเท้า
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลย มาฝังฝังแบบฝังปกติแล้วก็ฝังแบบ
คราวนี้ก็ไม่ ไม่กลัวใช่ไหม
วิธีเอ่อช็อตไฟฟ้า
อ๋อแล้วคราวนี้กลัวไม่กลัวแล้วสิ
ใช่ กลัวชิว
ขั้นตอนการฝังเข็ม
มาเดี๋ยวจะพาเช็คว่ากระดูกตรงไม่ตรงน้องคว่ำเลยจ้า
เนอะ ค่ะ
หมุน อ่าเช็คหน่อยนะ แน่นะว่าคอบ่าไม่ตึง
ไม่น่าเหลือค่ะ
ทั้งตัวแหละ
บ่าซ้ายตึงเชียว
วิธีการแก้แก้ปัญหาที่เดียวอย่างเดียวกันคือนวด
เนี่ยถ้าเทียบ ต้องต้องโยคะไม่ก็พิลาทิสเพิ่มเสริมความแข็งแกร่งให้หลัง
โยคะเพิ่งเริ่มเลยค่ะ
คือตรง ตรงอยู่นะ แต่ว่าตึง
อืม
ตรงแต่เริ่มตึงตรงนี้
อื ม
ถ้าเทียบไหล่สองข้าง ด้านขวาจะนวมกว่าซ้ายนิดนึง
อื
ตรงนี้
ม อืม
ตรงนี้จะตึง แต่เป็นธรรมดาของการยกของนะคะ เพราะข้างเป็นข้างหลัก
อืมอืมอืม
ทั้งไม่ว่าจะเสิร์ฟหรือยกของ
อืม
ถนัดขวาด้วยไหมนี่หรือถนัดซ้าย
ขวาค่ะ
อันนี้เพื่อให้โลหิตไหลเวียนดีใช่ไหมคะ
คลายกล้ามเนื้อด้วยจ้า
อ๋อ
มันจะนึบๆหน่อยนะคะ
ค่ะ คุณหมอคะอย่างเรื่องครอบแก้วนี้ช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยเรื่องยืดเส้นคลายกล้ามเนื้อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด แล้วก็
อ่า
แต่ละจุดของการครอบแก้วมันจะพอบอกได้ว่าโฟลว์ของเลือดบริเวณที่เราครอบแก้วตรงไหนที่ต้องแบบระวัง เป็นพิเศษไหม
โหอันนี้อันนี้ตุบเลย
จี๊ดเลย คอตึงเปรี้ย
เห็นที่เขาไปครอบครอบกันแล้วจะเห็นเป็น
เป็นสี
รอยสี
ใช่แล้ว
มันอยู่อย่างนั้นกี่วันอะคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งขึ้นกับความเข้มค่ะ ถ้าสีออกเฉดสีแดง
อ๋อ
สีชมพู
อ๋อ
สามวันก็จางแล้วแต่ถ้าไปเลเวลแดงแป๊ดจนไปถึงม่วงเงี้ยอาทิตย์กว่า
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
ซึ่งเขาก็จะค่อยๆจางไปเอง
อ๋อ
ถ้าอาบน้ำอุ่นหรือว่าคลึงนวดบ่อยๆ เขาก็จะดีขึ้นได้จ้า
อื ม
ก็จะจางไวขึ้น บ่าขวาตึงกว่าจะเน้นขวาหน่อยนะ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ตรงท้ายทอยนี่แบบปีดเลย
ไหวไหม
ปีด
ถ้าตึงไปเดี๋ยวหมอจะได้หลีให้
ได้อยู่ค่ะ
พับพับพับ จะได้ไม่ล้างขิง โอเค อืม ไฮไลท์ของเรา
อืม
ประจำเดือนมานี่ปวดขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ค่ะจะล้าช่วงขาค่ะ
อืม ตึงมาถึงนี่เล
ปวดหลังด้วยใช่ไหมแสดง
ย
ใช่ใช่ปวดหลังแล้วก็
ว่า
วับ
ขาล้าค่ะ
เซ็กซี่หน่อยนะ แค่นี้แหละ
จ้ะจ้ะ
เหมือนขาจะขาดอ่ะคุณหมอ
อืม ระวังกระดูกทับเส้นเท่านั้นแหละที่น่ากลัวที่สุด
โอ้
อืม น้องจะเล่นแป๊บหน่อยนะคะ
โหโอ้
นั่นแหละ
เยอะมาก
นั่นแหละ
เยอะมาก
เสียงคนภาคอ่ะ
ตื่นเต้นตอนนี้แหละ เพราะจุดนี้เป็นจุดที่เวลาเรานั่งเราจะกดกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดที่รับน้ำหนัก
อืม
เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมัดนี้จะตึงหน่อย
อืม
ที่แพทย์ไทยเขาจะเรียกจุดสลักเพชร
อ๋อ
ของเราตรงนี้จะเป็นจุด sciatic nerve ตรงนี้
อ่า
เป็น nerve ใหญ่ที่คุมการยกขา บางคนนั่งขัดสมาธิไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ยกขาไม่ขึ้นก็เส้นนี้แหละ
อ๋อ
กระตุกหน่อยนะ โอ้โห ข้างจุดเกิดเหตุเลยนี่นะในข้างนี้นี่
ค่ะ
ลงไปถึงส้นเท้าแล้วบอกนะคะ แล่นแปรบๆนิดนึง โอ้ นั่นแหละฮะ ไปแล้ว เสร็จแล้วพอ
เขาบอกว่าโอ้โห
สรุปก็โดนไปตรงนี้
เดี๋ยวลองเสียงดูถ้ารู้สึกว่าเสียงเข้าหูดังกว่ากันแต่ว่า
สองข้างนะคะ ตรงกลาง
เรื่อง
ตรงกลางกระหม่อมหนึ่ง
เรื่องเรื่องการนอน
แล้วตรงท้ายทอยนะคะสองด้าน
ได้ยินเสียงไหม
อันนี้คือกลางหลัง
ข้างไหนดังกว่ากัน ข้างไหนดังกว่ากัน
นะคะ ทั้งหมดก็มือสองข้างสอง
ได้ยินเสียง
กลางกระหม่อมหนึ่งสามท้ายทอยอีกสอง
ข้างนี้ดังกว่าโอเคเอาเข้า
ห้า
ตอนนี้
หก เจ็ดแปดเก้า
ตอนนี้หลับตาดิจะเห็นไหม
ตรงนี้สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
เริ่มเพลียเริ่มตาแต่เริ่มเห็นไม่ได้เลย
สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วตรงโน้น สิบเจ็ด สิบแปด รู้สึกไงบ้าง
โอเคนะเหมือน
โอเค อ่ะรอ
เลือดมันในนั่นอะ
รอไปสิบห้านาทีจ้ะ อันนี้เปิดไฟเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น
ไม่ใช่ให้กล้ามเนื้อคลาย
ให้กล้ามเนื้อคลาย เป็นไงบ้าง
ถ้าบิดและลั่นแกรกถือว่าผ่าน
จริงเหรอ
บิดคอย
โอเค
มีตรงไหนยังตึงอยู่
ฝังจุดไหน
ซาวดี
อันนี้หมายถึงไม่ติดขัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือดูว่าไอ้ที่ที่ขามาแล้วตึงกับตอนเนี้ยผ่อนเคสไปแล้วยืดขึ้นไหมถ้ายืดขึ้นถือว่าโอเคแล้วแต่ถ้ายังมีเมื่อยๆตึงๆอยู่อันเนี้ยครอบแก้วได้ก็จะยืดกล้ามเนื้อหลัง
ก็ยังมี ก็มีเมื่อยๆตรง
กลางหลัง
หลังใช่
อ่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยครอบแก้วต่อได้เลย
ครอบแก้ว
แต่น่าจะยังไม่ถึงขั้นต้องจัดกระดูกเพราะว่ากระดูกไม่ได้มีอะไรมาก
อ๋อ
อ่าโอเค
อ๋อ ถึงไม่ต้องจัดกระดูก
ถูกค่ะ
อ๋อ แต่เป็นครอบแก้ว
ใช่ยืดยืดเส้นอย่างเดียวเพราะเท่าที่ดูเป็นที่กล้ามเนื้อมากกว่ายังไม่ได้ลามไปเลเวลกระดูก
อ๋อ
อ่าโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ สรุปครอบแก้วต้องวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ครอบแก้วได้เลยค่ะ
เอาละถึงขั้น
เอาละ
รอเลย
อ่ะ ครอบแก้วค่ะ
ไม่เคยจ้ะ first time
อ่า
ครั้งที่แล้วก็จัดกระดูกไม่เคยเห็นก็โดนแล้วจ้า
โดนเลยคนละอย่างไป
เอออันนี้ก็ไม่เคยเห็นครอบแก้ว เราจะมาเห็นกันวันนี้นะคะ
บอกเลยมา มาอะไรจะได้ในสิ่งที่ต้องการไหมเนี่ยหมอแกล้งเนี่ยตอนแรกกลับมาได้ยินเสียงก๊อกแก๊กเลยไหมเนี่ย
กะว่าจะ ต้องหนักกว่าของน้องฟอยแน่ๆ แม่คิดอย่างนั้น
เออน้องฟอย advance กว่าจ้า
จริงเหรอ อันนี้เราครอบเฉพาะแผ่นหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือขั้นตอนการครอบแก้ว อ้าว เล่นกับไฟค่ะ เล่นกับไฟ ว้าว
อืมดูเสียง
โอ้ โอ้ย แม่ก็ไม่เคยนะ สมัยนี้ถึงยุคที่
ได้เห็นกันละคราวนี้
ต้องพาลูกบำบัดแล้วไม่ใช่ลูก ลูกพาแม่บำบัด
เหมือนปลาหมึกอะ
โอ้
ใช่ มันจะดุบดุบ
โอ้ผิดหวังมากเลยกะมาโดน
ไม่โดนค่ะ
ว้าว
อ๋อเออดูตึง
ไปขิงกับน้องได้แล้วคราวที่แล้วน้องให้อยากทำไม่ได้ทำ
ๆโอ้ไอตรงบ้านเอวนี่แบบ
สุดยอด
อือหือ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้
อืม
มีคนดิ้นแล้วหนึ่ง
โอ้ ร้อนหรือว่า
อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า
ร้อนหรือว่าไงน้องเฟรม
บ้านเอวตึง
มันดึง
ตรงนี้ตรงนี้ได้ป่ะคุณหมอหรืออ๋อต้องต้องแนว
มันดึงมันดึงได้อ่า มีคนดิ้น
เอาแล้ว
ไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะได้เบาตรงเอวให้หน่อย
เออตรงตรงหัวไหล่ตรง
ค่ะเบาลง
ก็จะตึงประมาณเนี้ยห้านาที
อืม
ห้านาทีก่อนละกัน ถ้าไหวก็จะบวกอีกห้านาที
ค่ะ
ไหวป่ะลูก
เฮ้ยแต่จริงๆสองจุดนี้ก็น่าดูนะเนี่ย
เอว
อ่าโดนเลยโดนเลย
แถมแถม
จัดไป
เดี๋ยวเดินทางไกลแล้ว
เพราะไม่ใช่หลังแม่
มีคนมันแล้วหนึ่ง
ลูกเอง
โอ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้นะคะ
มันเหมาะสำหรับคน
ตึง
ตึง
มาได้เลย
ตึงกล้ามเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว จริงๆ คนเป็นภูมิแพ้ก็มาทำครอบแก้วได้นะคะ เพราะว่า
อ๋อ
มันช่วยกระตุ้นให้การไหลเวียนเลือด immune system เขาดีขึ้น
อ๋อ โอ้ยเลือดไหลเวียนได้ดีเลยสิดูเอาดูมือดูมือคุณเฟรม
เพราะหลักๆคือทำให้ flow ทำให้ flow เลือดดีขึ้น
ดูมือคุณเฟรม
ตรงนี้ให้เบาขึ้นไหม หรือได้อยู่
เอาตรงตรงบ้านเอวอะค่ะ
ตรงนี้
ตรงมันเอว
มันตึงมาก
โอ้
มีข้างเดียวหรือข้างขวาด้วย
โหมันดูดเนื้อเฟรมขึ้นมาเหมือนซาลาเปาเลย
สองข้าง
หิวเลย บอกเหมือนซาลาเปาหิวเลย
หิวเลย ว้าว โอ้
ประมาณนี้พอได้ไหม
โอ้
ได้ค่ะ
อ๋อมีหน้าล่ะ
อ่ะ ประมาณนี้ได้ไหม
ค่ะ
อ้าว
ก็นั่นแหละ เริ่มเริ่มเห็นสีคร่าวๆแล้วว่าน้อง
อ้าว
ผ่านอะไรมาเยอะ
อ่า ผ่านอะไรมาเยอะ
โอ้ประสบการณ์ชีวิตนะทำให้ลูกโอ้ มันดูดขึ้นมาขนาดนี้เลยเนาะ
เริ่มขึ้นสีแล้ว
โอ้ยเริ่มขึ้นสีแล้วเฟรม
อืม
ชัดมาก
มันเริ่มใกล้เน่าเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยว แกง แกงลูก เอ่อยูนิฟอร์มกางเกงหรือกระโปรง
โอเค
เสร็จหมอละโอ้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 ขออภัยในความอลังการค่ะ
อ๋อ อันนี้ว้าว
เปลี่ยนอันให้แป๊บนึง
คุณหมอรู้สึกสะใจยังไงชอบกลนะ
คนดูหรือคนทำ คนทำก็เพลินอยู่นะ ดูม่วงแล้วเวลาเอาออกมันจะเบาตั้วค่ะ
โอ โอ้เคยเห็นแต่หลังจากเขาที่เขาทำอ๋อใครสนใจเชิญนะคะ
จริงคนอาหรับเขาก็ทำทำแบบนี้เยอะนะ แต่เขาจะใส่ hardcore นิดนึงคือกรอกเลือด กรอกเลือดคือทำให้ผิวเป็นแผล
อ๋อโอ้
เวลาเลือดออกแล้วก็ครอบแก้วซ้ำปุ๊บเลือดก็จะออก
หมายถึงคนที่มีอาการ
เพราะว่าทางอาหรับตะวันออกกลางเขาจะร้อนเนี่ยค่ะเวลาความดันขึ้นวิธีการระบายเลือดมันก็ช่วยทำให้หายปวดได้ไวขึ้น
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อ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 
แต่ด้วยความคนไทยคือไม่ต้อง hardcore ขนาดนั้นก็ได้อย่างเงี้ย
อ๋อนี่เรา hardcore
ก็อาจจะอาจจะน้อยหน่อย เคสที่ต้องเจาะเจาะที่ผิวเพื่อครอบแก้วเนี่ยก็จะมีค่ะ เช่นปวดเรื้อรังเยอะๆ แบบไมเกรนขึ้นหัวแล้วอย่างเงี้ยทำได้
อืม อืม
แต่ถ้าคนที่ไม่เหมาะเลยคือนอนไม่พอ
อื
โลหิตจาง
มอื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 ม
มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดอย่างเงี้ยไม่ควรไม่ควรใช้วิธีปล่อยเลือด
อันนี้ห้านาทีเหรอคะ
ใช่ค่ะ พอทิ้งไว้นานก็ไม่ดี เดี๋ยวผิวหนังเวลามันเปิดรูขุมขนเปิดอะค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันจะทำให้ภาวะข้างในมันอักเสบ
อ๋อนี่มือหงิกนี่แปลว่าอะไรพูดสิ
ไม่ควรค้างนาน มันหนึบหนับ
พูดเป็นคำพูดปวดตรงไหนลูก
ทุกตรง
ทำใจดีๆไปนะคะ
เอ็นดู
พินัยกรรมพินัยกรรมเขียนยัง
นั่น
เราจะมาดูนะคะ
ตรงน่องไม่เท่าไหร่กรุบกรุบ
อ่าน่องน่องไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวก็จางแล้ว ถ้าสีประมาณนี้เดี๋ยวไม่กี่นาทีก็จางค่ะ แต่หลังนี่สิ
โอ้ถ้าสีเข้มนี่แปลว่า
โอ้ยกรุบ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  สีเข้มแสดงว่าปวดมานานปวดเรื้อรัง ปวดมายืดเยื้อมานานค่ะ
อ๋อปวดยืดเยื้อมันนานว้าว
เช่นสีออกแดงๆแสดงว่าใช้กล้ามเนื้อตรงนั้นเยอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะมีเฉดที่แตกต่างกันไปนะ เดี๋ยวชี้ให้ดู
อ่าค่ะ
ถ้ามีครบทุกแบบนี่ถือว่าเป็นบุคคลที่
หายาก
สุดยอด <laughs> มีทุกเฉด
ต้องทำเป็น case study
Case study
<laughs>
เป็นอะไรที่แบบว่าครบทุกเฉดเลยแม่
โอ้ว้าว
เพราะว่ามันจะมีเลเวลที่แค่กล้ามเนื้อเฉยๆ เลเวลที่มีพิษในร่างกายอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นคนละสี
อ๋อ
อันนี้จะมีรอยเดิมที่ครอบซ้ำนะสีก็เลยจะแบบ
อ๋ออ๋อ
อย่างนี้
โอ้โอ้โอ้
ค่อยๆ
my god โอ้
สวยงาม
อืมอืม
ก็ถือว่าไม่หนักมาก เคยเป็นภูมิแพ้มาก่อนไหม
ไม่เลย
อืม เพราะว่าคนที่เป็นภูมิแพ้หรือเคยเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ เขาจะมีรอยแตกๆจำเลือดนิดนึง
อ๋อ
เออแล้วมีแล้วมีทานอาหารทะเลกุ้งปลาหมึกไหม
อันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
เออ อ๋อโอเค งั้นก็เป็นแค่ที่อาหาร เพราะว่าแต่ละโซนเขาจะบอก
อ๋อ
อาการต่างกันค่ะ เช่นโซนปอด ซึ่งวันนี้เราไม่ได้ครอบเนาะเพราะว่าเดี๋ยวน้องใส่ยูนิฟอร์มเดี๋ยวไม่สวย
อ๋อค่ะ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 
อันนี้กล้ามเนื้อ
ค่ะ
โซนครึ่งบนจะเป็นปอด โซนนี้จะเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร
อ๋อ
โซนข้างล่างเกี่ยวกับเรื่องระบบไตอ่าฮะ
อ่า
ทีนี้ถ้าขึ้นสีเดียวกันทั้งวงแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อโอเคอยู่ ก็คือใช้งานกล้ามเนื้อเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าถือของอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอาจจะตึงนิดนึง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะยกค่ะ ค่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยถ้าขึ้นสีเดียวกันเต็มวงอะถือว่าเป็นเรื่องกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเริ่มขึ้นไม่เต็มวงแบบนี้
ค่ะ อ่าอ่า
ตรงกลางตรงกลางสีซีดข้างนอกสีเข้มๆอย่างเงี้ยมันก็จะบอกเรื่องเกี่ยวกับการได้รับสารเคมีหรือสารอาหารอะไรที่แตกต่างไปจากรูทีเดิมหรือที่มีเคมีในอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นได้เพราะโซนนี้โซนกระเพาะอาหารเนาะเพราะฉะนั้นช่องทางที่ได้รับเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับทางการกิน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อกินอาหารไม่ตรงเวลาด้วย
อ่าฮะ เช่นถ้าแบบเนี้ยถือว่าต้องปรับเรื่องระบบการกินนิดนึงอาจจะเพิ่มเรื่องน้ำอย่างเดียวก็พอและน้ำเปล่าทานทานบ่อยขึ้นหน่อย
อืม อืม อืมอืม
ก็จะทำให้โฟลว์เลือดดีขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้มีแบบพวกโลหะหนักอะไร
อืม
ที่เป็นทรายขึ้นมา
อืม
แต่มีควันบ้างนิดหน่อยเพราะว่ามีขึ้นตุ่มขอบขอบสูดควัน
อืมอ
นิดืนึงนิดนึง
ม อืม
เรียบร้อยจ้า
อย่างนี้ไอ้สีเข้มๆนี่ก็เป็นอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเลเวลนี้จะเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ค่ะ
เห็นเมื่อกี้เอื้อเห็นเมื่อกี้ร้องเอื้อเลยนึกว่าเออน่าจัดกระดูกให้คุณแม่นะเนี่ย
โอ้โหยังไม่มีอาการอะไรขนาดนั้น <laughs> แล้วมีมาหาคุณหมอแน่
อ่ะโอเควันนี้แค่ฝังเข็มครอบแก้วค่ะ
ค่ะ
อะไรเท่าไหร่นะ
ดูตามอาการเลยฝังเข็มห้าร้อยครอบแก้วสามร้อย
อ่า
อ่
เป็นแปดร้อย
อ๋อ
า
บาทจ้า
ค่ะค่ะ
กรุบกรุบ
กรุบกรุบกรุบกริบ
อันนี้จ่ายบัตรหรือว่าเป็น
เป็นไงบ้างคะน้องเฟรมเมื่อตอนเราไปไปครอบแก้วไปฝังเข็มเราออกจากคลินิกประมาณบ่ายสองนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่ม
ตอน สี่ทุ่มสิบนาทีค่ะ
ทั้งหมดแปดชั่วโมง
ใช่
แล้วตอนนี้มีอาการอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็คือรู้สึกช่วงเอวช่วงกลางหลังก็รู้สึกเบาลงค่ะ
อ่า
ก็คือไม่ได้มีเอ่อเคล็ดขัดยอกอะไรเหมือนตอนแรกๆแบบติดอาอาการแบบติดขัดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็คือหมุนตัวอะไรได้สะดวกก้มหรือว่าเอี้ยวตัวอะไรเงี้ยโอเคขึ้นโดยรวมภาพรวมดีขึ้นค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่แล้วก็แต่ยังมันยังมีล้าๆชาๆที่บ่าขาก็คือไม่มีอาการล้าไม่มีการปวดแล้วเพราะว่าคุณหมอได้ฝังเข็มเพิ่มเติมหลังจากที่ครอบแก้วเนี่ยก็ยังมีอาการ
อืม อืม
เอ่อ
ขัดขัด
ขาขัดขัดอยู่บ้างตรงช่วงน่อง
อ่า
คุณหมอเขาก็เลยเน้นฝังตรงเหนือ เอ่อ แก้มก้นขึ้นมา ฝังแล้วก็ดึงออกเลย
อืม
ทั้งสองฝั่ง
อืม
ก็คืออาการแป๊บอะมันก็คือหายไปเลย
อ๋อ
ก็เลยแบบโดยรวมก็คือถือว่าโอเคมากๆ
เพื่อให้เลือดลมไหลเวียนดียิ่งขึ้นนะนะ
ใช่ใช่ เพราะว่าพื้นฐานเป็นคนที่ความดันเลือดต่ำ
อืม
แล้วก็เป็นคนนอนยาก
อืม
กินไม่ค่อยเป็นเวลา ดื่มน้ำน้อย
อืม โดยอาชีพด้วยอะเนาะ
ใช่ค่ะด้วยด้วยพื้นฐานอาชีพด้วย ก็เลยค่อนข้างเอฟเฟกต์กับระบบภายใน
อืม
ค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ก็คือฟอยให้แม่กับพี่เฟรมไปถ่ายทำคลิปนี้ให้ฟอยเนื่องจากฟอยนั้นติดงานนะคะไม่สามารถไปถ่ายได้ด้วยตนเอง ก็คือคลิปนี้พี่เฟรมรอบนี้ก็คือนางไป เอ่อครอบแก้วกับฝังเข็มเนาะแต่ถ้าคลิปที่แล้วเนี่ยที่ฟอยไปด้วยตนเองอันนั้นจะเป็นการจัดกระดูก ซึ่งราคาก็ไม่แพงเลยตามที่พี่เฟรมแจ้งไปเนาะก็คือแค่แปดร้อยเท่านั้นเองคลินิกที่ฟอยกับพี่เฟรมไปก็คือเป็นที่เดียวกันนะคะทุกคนก็คือที่จินฝูคลินิกอยู่ตรงเคหะร่มเกล้าข้างบิ๊กซีร่มเกล้านั่นเอง ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปแวะเวียนไปปรึกษาหมอก่อนได้เลยหมอเขาน่ารักเช่นเคยเลย สามารถปรึกษาได้หมดเลยแล้วก็เป็นคลินิกที่ถือว่าโอเคมากๆแล้วก็รักษาตรงจุดสำหรับฟอยนี้อาการตอนนี้ก็คือผ่านไปเป็นเดือนแล้วเนาะใช่ป่ะแม่ ฟอย ฟอยคือไปจัดกระดูกมาก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วคือไม่มีอาการชาแล้วนะทุกคนแต่ก็คือ ไม่ก็คือต้องไม่ประมาทอะต้องพยายามกายภาพบำบัดตัวเองอยู่ตลอดก็คือฟอยก็เริ่มโยคะด้วยแล้วก็มันดัดตัวเองบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวแต่ว่าก็คือไม่มีอาการชาแล้วอย่างที่ฟอยพูดไปในคลิปที่แล้วเนาะเป็นคลิปจัดกระดูกใครยังไม่ดูก็ไปดูได้เลยก่อนจะจบคลิปนี้นะคะไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยจริงๆคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นการไปสัมภาษณ์ศิลปินท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีฝีมือขั้นปรมาจารย์แล้วก็มีรางวัลหลากหลายมากมายจะเป็นใครอยากให้ทุกคนติดตามชมดูคลิปหน้านะคะ
ถ้าพลาดจะเสียดาย
<laughs> ได้ยินแล้วใช่ถ้าพลาดจะเสียดายนะทุกคนเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟอยด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของฟอย อ้ออย่าลืมเอ้ยอ้อลืมบอกไปก็คือฟอยตอนนี้ฟอยมีเพจของตัวเองแล้วนะทุกคนเพจ Facebook ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยก็คือ City Girl Channel ชีวิตเด็กกรุงนั่นเองใครก็
อ๋อ
ไป search ในใน Facebook ก็คือจะเจอแล้วก็กดติดตามเอาไว้เลย
แล้วเราจะมีเกม
จะโพสต์คลิปเด็ดๆในนั้น
แล้วมีเกม มีของแจกให้ด้วย
อ๋อ
ติดตามดีๆ
แล้วก็อีกหน่อยก็จะมีเกมให้เล่นแล้วก็มีแจกของด้วยใครอยากรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามกันนั่นแหละเนาะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย